เสียงที่เคยได้ยิน ยังคงจำฝังใจ ไม่มีวันใดลบเลือน ความทรงจำที่ดี ที่เราเคยมีให้กัน ยังคงเตือนหัวใจ ให้ฉันเฝ้ารอ
สวัสดีค่ะ ชื่อพอลล่าจากพิษณุโลก ขอบคุณค่ะ เพราะว่าพี่สตาฟก็ไม่ได้แจ้งมาว่าท่านมหามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ พิจารณากิจกรรมนะคะ แล้วก็ ช่วยสวดให้เป็นจังหวะนั่นแหละแล้วก็สวดให้เป็นจังหวะนวดให้ดิฉันนะคะ อารัธนานั่นแหละเจ้าค่ะ
เธอ ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนไป จะ รอ แค่เธอ ในใจฉัน จะ รักและรอแค่เธอคนเดียว ในหัวใจ ดวงนี้ยังคิดถึงเธอ
กำลังใจ 80 คน
ทุกทุกคืนที่รอ มีแค่เพียงแสงจันทร์ เธอเคยคิดถึงมัน เหมือนกับฉันหรือเปล่า ทุกทุกเช้าลืมตา มองเห็นเพียงภาพเก่า ยังมีทุกเรื่องราว ที่เราเคยรัก เธอ ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนไป
ขึ้นมากันดิ
แค่เธอ
อารมณ์ร่วมอารมณ์ร่วม
ในใจฉั
ขึ้นมา
น จะรักและรอแค่เธอคนเดียว ในหัวใจ ดวงนี้ฉันยังรัก จะรออีกนานแค่ไหน เธอ คงไม่มา จะรออีกนานแค่ไหน จะรอจนวันสุดท้ายก็คงเหมือนกัน จะรอจนวันสุดท้าย ฉันยังคิดถึง เธอ